นี้ EP สุดท้ายของเพียงเธอแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าใจหายนิดๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกันคืนนี้เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนส่งท้ายเพียงเธอค่ะ
ใช่ค่ะมาร่วมส่งตัวละครกลับสู่นิยายด้วยกันนะคะ
อืม อืม
EP สุดท้ายแล้วเพียงเธอค่ะ
มันจะเข้มข้นหรือมันจะไปขนาดไหน
คือเอาว่ามันเป็นเหมือนแบบบทสรุปแบบมากกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ขัดแย้งกันหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยการผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเอาว่ามันค่อยๆคลายปมมากกว่าอาจจะไม่ได้คือต้องเรียกว่าชิลๆดี
อ่า
อืม
กว่าค่อยๆแก้ไปด้วยกัน
อืม
ค่ะ
หลิงหลิง spoil นิดนึงเป็นยังไงบ้างคะหนังเรื่องมัน
ก็มันก็จะเป็นหลังจากที่เราบริจาคไตให้เขาเนาะก็จะไม่ได้เจอกันแล้วมันก็จะมันเกิดการกลับมาเจอกันครั้งแรกแล้วก็มีปัญหาที่พ่อ ยังไม่ได้แก้ไขว่าสรุปเราจะอยู่กันยังไงต่อ ใช่ค่ะก็จะมีคืนนี้มาเฉลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอย่างพอเรื่องนี้จบมันใจหายไหมเพราะว่า
ใจหาย
กว่าจะ
ใจหายเมื่อกี้พี่หลิงพูดแล้วพี่หลิงจะร้องไห้คือเหมือน
แต่ตอนเมื่อกี้พูดว่าสุดท้ายพูดว่าสุดท้ายปูแบบใจหายแบบ
อืม
ข้างในแบบว่ามีความรู้สึกเยอะมากเลยค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วแบบ
เออ
เราคิดย้อนกลับไปอ่ะมันเหมือนแบบเราเพิ่งถ่ายกันเองไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้
เมื่อต้นปี
อืม
ยใช่มันเพิ่งแบบ มันเพิ่งแป๊บแป๊บเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแป๊บเดียวมันก็ออนแล้วมันก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
เราไม่รู้ว่าในอนาคตแบบมันจะเป็นยังไงนึกออกไหมคะแบบเราจะเป็นยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใจหาย
อืม
เออ
อย่างพอจบเรื่องนี้แต่ละคนได้ skill ยังไงบ้าง
จริงๆก็หลายอย่างนะแบบภูมิต้านทานในทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบอดทน
เออ
ให้เราแบบอดทนในทุกๆเรื่องที่แบบ
ต้านทาน
เออ
ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่า
อ่า
อยู่กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ในภาคของออมโตขึ้นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนเรื่องก่อนหน้านี้เราเรียนเพราะเรื่องนี้มันจบแล้วหมายถึงเราเรียนจบแล้วปริญญาค่อยถ่ายเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ต่างกันเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วพี่แหม่มกับคุณแม่ก็ช่วยกันจัดตารางงานอยู่ดี
เออ เออ
อืม
ตารางเรียนจริงๆตอนนี้ก็เรียนโทอยู่นะก็แบบ
พี่เวลาเหรอ
ก็มีหนูทำตามส่งงานเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ มันโตขึ้นยังไงในความหมายของออม
โตขึ้นยังไง
กินกาแฟละ
กินกาแฟแล้ว
เออ
เอาทำไม
ตอนแรกปกติจะต้องฝากพี่หลิง
ทำไมอ่ะ
เออ
สั่งเพราะแม่ไม่ให้กินกาแฟ
คือปกติน้องจะต้องแอบกิน
ทำไมอ่ะ
แอบกินในที่นี้คือน้องอ่ะคือเหมือนแม่ไม่อยากให้กินกาแฟ
แม่ไม่อยากให้ติดกาแฟ
ใช่
อ่า
อ่า
แล้วเวลาน้องง่วงอ่ะก็จะแอบกระซิบ
อ่า
พี่ให้สั่งให้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
อ่า
เรื่องเนี้ยน้องสามารถถือกาแฟเข้ากองได้แล้ว
ใช่
อ่า
อันนี้เราเล่น
อ่า อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
หมายถึงว่าเรื่อง
ทำไม
ยังไง
อันนั้นเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
จริงแต่ว่ามัน
อ่ะมันยังไง
อันนี้
อ่ะทำไม
มันยังไง
ก็เรื่อง
แม่ถึงไม่อยากให้กินเพราะว่า
ไม่อยากให้ติดกาแฟไงคือเขามองว่าแบบเฮ้ยถ้าเราติดกาแฟนมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเพิ่มแคลอรี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่า
อ่า
อ่า
ประเด็นเราโชคดีว่าเราติดกาแฟดำ
อเมริกาโน่เหรอเนี่ย
อเมริกาโน่
อ๋อ
เออ
ใช่คือชอบกินกาแฟมากตอนเนี้ย
อ่า
อันนี้
แล้วห่วงสุขภาพเรา
แต่ ออมค่อนข้างที่จะถ้าแบตลงเราจะตอนเย็นๆนะแล้วถ้ากินตอนเย็นกลางคืนก็ไม่นอนเลยดิ
หนูไม่ได้กินตอนเย็นหนูกินตอนเช้าจริงๆชอบ
อ๋อ
ให้มันตื่น
กินกาแฟมากใช่คือแบบตั้งแต่แม่อนุญาตให้รับประทานกาแฟแล้วก็คืออุ๊ยชอบกินกาแฟมากๆเลยล่ะค่ะอย่างงี้
เออมัน happy ไหมครับเวลากินกาแฟทุกเช้า
เออ
happy เนาะพี่ติดกาแฟไหม
อืม
หนูบอกเลยมันอร่อย
เอ
เออ
กลายเป็นประเด็นนี้ได้ยังไง
อ อะอย่างหลิงว่าเขาติดกาแฟเราต้องซื้อไงให้น้อง
หนูก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ฮะ
ซื้อ
อ่ะต้องเสิร์ฟทุกวันนะ
เออต้องรู้ใจไหมว่ามันต้องแบบไหนคั่วอ่อนคั่วเข้มหรือยังไง
เธอรู้ว่าเขากินกาแฟอะไร
ก็กาแฟดำไม่กินกาแฟนม
เออ
ใช่
คั่วอะไรคั่วอะไร
น้อง น้องดูไม่กินคือพี่อยากกินคั่วอ่อนแต่ว่าน้องดูกินคั่วกลาง
เอ
เออ
ใช
อ
ไออย่างเมื่อก่อนเราแอบ
่
ซื้อให้เขาเป็น
แอบสั่งแอบใช่แอบ
แอบจะกิน
ไม่หมายถึงว่าสมมติหลิงอืมซื้อมากินน้องก็อาจจะแบบอ่ะขอกินด้วยนะหรือว่าเวลาอยู่ในกองอ่ะหลิงก็จะสั่งกองว่าแบบเออ
เขาจิบเหรออย่างนี้เหรอ
อ่า
ขอกาแฟแก้วหนึ่งหน่อย
ให้หลิง
ให้หลิงขอกาแฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่หลิงมาวางไว้โต๊ะออม
อ๋อ
อ่า
แล้วก็
อ่า
ได้กิน
เออ
แล้วหลิงไม่รู้เหรอแม่เขารู้ว่าเราแอบให้ลูกเขากิน
แม่ก็น่าจะไม่รู้นะ
อยู่ไหม
ตอนนี้รู้แล้วแต่ตอนนี้รู้
เหรอ
ตอนเนี้ยรู้
แล้ว
ตอนนี้รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้กินได้แล้วไงไม่
แล้ว
อ่า
เป็นไร
แล้วตอนนั้นเรากินยังไงออมแอบกินอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ก็บอกของพี่หลิงแล้วพอแม่รับตาแม่ปุ๊บก็ สูบกาแฟใช่กระดกกระดกแบบไว
กระดกเหรอ เออ อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างหลิงพอจบเรื่องนี้ไปมันเป็นยังไง
เดี๋ยว
อ่ะกลับมาละกลับเรื่องละ
ที่โตขึ้นมีแค่เรื่องเดียว
ใช่
ที่โตขึ้นมีแต่เรื่องกาแฟ
ไม่
เดี๋ยวค่อยมาถามว่าใครแต่ละคน
เดี๋ยวกลับมาเอากลับมา
โอเค
โตยังไง
ก่อนอ่ะ
โอเคมาหลิงก่อน
อ่ะหลิงเป็นยังไงบ้างพอจบเรื่องนี้มันเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
อ่ะอ่ะกลับไปเรื่องเออ
มันเปลี่ยนแปลงยังไงหรอจริงๆมันก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่มอบประสบการณ์แบบแอคชั่นให้หลิง
เออเออ
ใช่ ก็รู้สึกว่า เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่มันต้องใช้ ทั้งแรงใจทั้งแรงกายลงไปใช่
อืมอืมอืม
การทำงานก็เหมือนเดิมค่ะก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ
อืม อืม
ใช่
อืมแล้วถ้าเรื่องหน้าบูอีกเราไหวไหม
ไหวสิก็ยังไหว
เพราะว่าเรามี skill นี้แล้ว
ใช่เหมือนเราก็ฝึกร่างกายมาเรื่อยๆเพื่อที่จะเผื่อมีงานอะไรเราก็พร้อมที่จะรับมือค่ะ
อืม อืม
อืมอ่ะหลิงรีวิวออมเป็นยังไงบ้างน้องโตขึ้นไงนอกจากกาแฟอะ
นอกจากกาแฟเหรอ
อันนี้พี่หลิงพูดหมดเลยนะ <laughs> โตขึ้นนะ
เออ น้องก็ดูโตขึ้นนะหมายถึงว่าเออที่ผ่านมาน้องก็ดูเอม เขาเรียกว่าอะไรอะรับมือกับอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น
อ่าอ่าอ่า
ใช่
อืม
จากแต่ก่อนเวลาแบบเวลาเห็นคอมเมนต์อ่ะ
อ่าอ่า
เออน้องอาจจะแบบ เออมี sensitive บ้างแต่ตอนนี้เหมือนเริ่มรับได้แล้วเริ่มแบบเหมือนเข้าใจ
เข้าใจเออ
ทำความเข้าใจกับอารมณ์ความเข้าใจกับ อะไรต่างๆ
ที่เข้ามาอ่ะ
ที่เข้ามาใช่ค่ะ
อ่า มันต้องปลอบยังไงต้องปลอบยังไง
คือปกติอ่ะไม่คือปกติเวลาหนูเจอแบบ สมมตินะสมมติคอมเมนต์เฉยๆอะไรเงี้ยแบบ เราจะไม่รู้จะไปบอกใครเพราะถ้าบอกคุณแม่ก็จะ
เครียดไปกันใหญ่
แม่ก็จะกลัวเครียดใช่ไหมเราก็เลือกที่จะมาเล่าให้พี่หลิงฟังคนแรก
อ่า
เวลามีดราม่าอะไรแล้วแต่พี่หลิงจะรู้คนแรกแล้วก็
อืม
เออ คนพบว่าเขาให้ความสบายใจตรงนั้นกับเราเยอะมากว่าเฮ้ย
อืม
มันจะเป็นไปอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราไม่สามารถแบบควบคุมความคิดคนอื่นได้ถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
เขาก็สอนให้เราดีลกับสิ่งเหล่านี้ได้อะสิ่งที่อยู่เหนือการ
ควบคุม
ควบคุมของเรา
อืม
อ่าแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าข้างเราแต่แค่ให้คำปรึกษา
ให้เหตุผล
เข้าใจเขาให้เราเข้าใจว่าแบบมันเป็นอย่างนี้นะ
เออ
คือเราเหมือนต้องบอกเหตุผลว่ามันอะไรยังไง
อืมใช่เหมือนหลิงเป็นคนที่เหมือนยืนอยู่บนความเป็นจริง
อืม
มากกว่าการเข้าข้างใครสักคนหลิงจะเป็นคนรับฟังมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อะ
อ่า
ถ้าถึงเวลาที่น้องออมต้องการคำแนะนำจริงๆ
อ่า
อืม
ถึงจะแบบเอออย่างนี้อย่างเนี้ยเหตุผลเป็นยังไงเรื่อง
อืม
อ่ะ
ที่เกิดขึ้นมัน
จริงรู้สึกกันที่เขาแบบเป็นคนแรกที่ต้องปรึกษา
แต่น้องออมก็ปรึกษาแต่
เอาไม่
ตลอด
<laughs> น้องออมก็ถ้ามีอะไรก็ โทรมาหรือว่าทักมาปรึกษาตลอด
เออ
ตลอดจริงๆทุกเรื่องเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วออมแยกยังไงหมายถึงว่า อารมณ์เรากับความที่แบบว่ามองเหนือปัญหา มันจัดสรรยังไงสำหรับออม
น้องออมก็มีระเบิดออกมาบ้างนะนิดนึงไม่หมายถึงว่าก็ระเบิดไว้ก่อน
คือ ระเบิดในที่นี้ไม่ได้เป็นในทางโมโหอาจจะแบบระเบิด
ระเบิดไว้ก่อน
อินอินอินไปกับมัน
ในทาง ไม่บางทีแบบระเบิดมันมีหลายทางอย่างเช่นแบบระเบิดอารมณ์แซดระเบิดอารมณ์โมโห
เออ
อ๋อ
มันมีหล
อ๋อ
ไม่
าย
ได้ระเบิดแบบรุนแรงอย่างนั้นนะไม่ใช่
ใช่ใช่มันบางครั้งเราก็โทรไปแบบ
ใช่
ร้องไห้
หลิงมันดีลยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อ่
มันก็เออมันก็แล้วแต่ใช่แต่ว่าคือหลังจากนั้นน้องก็มันสามารถคิดได้แหละ
เออ
ใช่เราก็โตขึ้นหมายถึงแบบเราก็เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองเราก็แบบอะ
อ่า
วิธีการอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยต่อให้ในวินาทีนั้นเราไม่มั่นใจแค่ไหนหรือว่าตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือการที่เราต้องรวบรวมความมั่นใจกลับมา
อืม เออ
อ่า
ต่อให้เราจะเจอเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจัดสรรมันเอง
ใช่
อืม
จัดสรรความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
อืมแล้ววันนี้เรามีภูมิคุ้มกันยังไงบ้าง
ภูมิคุ้มกัน
เยอะไหม
เอาเป็นเรื่องๆไปดีกว่า
อ๋อยืมเป็นเรื่องๆเหรอ
อ๋อแล้วแต่เรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องๆแล้วแต่เรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆ
แล้วแต่เรื่อง
เออ
ค่อยๆแก้กันไปเนาะค่อยๆแก้กันไป
แต่เรียกว่าโอเคขึ้นจากเมื่อก่อนโอเคขึ้นเยอะ
อะไรนะ โอเคขึ้นโอเคขึ้น
อื มอ่ะเป็นไงบ้างพอเรื่องนี้จบหลายคนก็มองว่าอ้าวแล้ว LingOrm จะยังไง
อืมจบแล้ว
แล้วยังไงต่อไป
ต่อ
แล้วยังไงต่อ
เออถามพี่หรือถามคุณไ
ก็ ได้พี่ดิวอยู่ไหน
เอาอีกแล้วนะไม่เกี่ยวนะ คนเดียวนะ
<laughs>
ยังไงต่อหลายคนรู้สึกว่า
เออหลายคนแบบว่าแล้วยังไงต่อไปคู่เรา
ก็ ต้องติดตามแต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้ก็จะมีแฟนคอนที่จะเร็วนี้ที่เรายังแบบ
เออ เออ
work กันต่อแบบซ้อมซ้อมอยู่ใช่
เออ
ค่ะ
แต่ก็ต้องรอติดตามว่าหลังจาก fan con อ่ะมีอะไรอีกไหม
อืม
แต่ก็ยังเจอเราตามอีเวนท์ที่แบบว่าที่เขา
อืม
ให้เราไปได้
โอ้โหน่าสงสาร
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่าสงสารเลย
น่าสงสารเลย ไอะอย่าง fan con เตรียมความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
คะ
มันแบบ
เตรียมยังไงบ้างคู่เรา
มันใหญ่มากเลยอ่ะมันแบบหมื่นกว่าที่นั่งที่
เออใช่
Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
ว้าว
Her to Her เฮ้ย
ครับ
Her and hers
Her and Her First Fan Con LingOrm นะคะ
Her and her
เออ
ซ้อม
มันเป็นอะไรที่เหนือการคาดหมายเรามากๆไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้
อ่า
แสดงใน Impact
อืมอืม
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ทำให้เรามาอยู่จุดนี้โดยที่เราเป็นตัวเองได้ โดยที่เราแบบไม่สูญเสียความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบมันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงาน
อืม เออ
เออเลิศ
เหล่านี้มากขึ้น
เออ
เออ
ก็ช่วงนี้ก็ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุก
เออ
แล้วก็ไปเรียนด้วย
วัน
เออแต่ละคน
ซ้อมทั้งซ้อมทั้งเรียนทั้งแบบว่าทั้งวันเลย
อืมกังวลอะไรไหมเพราะว่ามองไปคนหมื่นคนนั่งดู
นี่ไง ช่วงนี้พี่ๆไม่ค่อยเจอพวกเราใช่ไหมล่ะ
ไหน
ใช่ไงก็เลยแต่เนี่ย
เออ
เนี่ยแอบอยู่ในห้อง
รอบกี่เดือนเนี่ยเพิ่งมาคู่กันเนี่ยเออ
เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าเนี่ย
แหละแอบอยู่ในห้อง
LingOrm หายไปไหนก็ไม่รู้ช่วงนี้
ก็นี่ไงเตรียมแฟนคอนอยู
เออ
เอ่อ
ค่ะ
spoil นิดนึงว่าจะเห็นอะไรบ้างแต่ละคน
แค่หลิงเต้นก็ตื่นเต้นแล้ว
พี่เชื่อพี่มั่นใจ
เห็นไหมเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าอยากเห็นหลิงเต้นมากเนี่ย
เออ แล้วมันมีใช่ไหม
ครั้งนี้มีแน่
มันมี เสียงสั่นเลย
ทำไมอ่ะมัน
เราพูดให้ความมั่นใจว่าเออเห็นหมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอน
หมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอน
อืม
เราอาจจะมอบประสบการณ์แบบว่า comedy หรือว่ามอบประสบการณ์แบบประทับใจก็ได้แล้วแต่นัด
เออ เออ
moment นั้นไม่มีใครเดาได้
เรียกว่าเห็นแล้วอึ้งแน่
แต่เห็น ต้องเรียกว่าใครที่อยู่ที่นั่น happy แน่นอนค่ะ
เออแล้วเรา happy ไหม
เรา <laughs> happy
อ่ะ
อ่ะออมล่ะเราจะเห็นอะไรออม
ค่ะ
ก็เห็นมีออมเต้นออมร้องแล้วก็มี guest พิเศษพิเศษเยอะแยะเลยเป็นแบบ ละอะไรนะที่เจเจใช้อ่ะ guest เราอ่ะ ซุป
very famous
very famous
ค่ะ
อ่า
ก็ เชื่อว่าทุกคนสามารถร้องเพลงตามพวกเราได้แน่นอนทุกเพลง
เออสุดท้ายเราฝากปีหน้าได้เจอหลิงออมอีกแน่นอน
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่แค่ถามเออหนูก็ตอบเออ
ปีหน้าก็อีกไม่กี่เดือนแล้ว
แต่นั่นเป็นประโยคบอกเล่านะ
อ่ะพี่มั่นใจว่าหนูตอบได้
เริ่มค่ะอ่ะต่อเลยค่ะเออ
ค่ะ ก็ นั่นแหละอะไร
จริง
ตามที่พี่เขาพูดเลยค่ะ
เออ
รอเจอกันนะคะ
เออออมมีจะเสริมไหม
เจอกันนะคะปีหน้าในฐานะอะไรไม่รู้
เออแต่ยังเป็นในฐานะหลิงออมอยู่
เออ ก็เจอกันตามงานก็ค่อยแถลงละกัน
ใช่เจอกันตามงานก็ถามได้
ถามไถ่ได้ถ้าคิดถึง
เออ เอ
ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
อ อ่ะอินเสิร์ต